ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์ พร้อมด้วยคณาจารย์ ผู้บริหาร พระวิปัสสนาจารย์นะครับ แล้วกล่าวน้อมใจส่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ได้ขึ้นรถประจำตำแหน่งกลับยังสำนัก คือวัดกำหนดพระอารามหลวง ตอนนี้ก็กราบนิมนต์พระวิปัสสนาจารย์ขึ้นสู่อาสน์สงฆ์นะครับ ลำดับต่อไปก็จะเป็นการทำวัตรสวดมนต์นะครับ ทำวัตรเย็นนะครับ สวดมนต์เจริญพระพุทธมนต์ แล้วก็ทำพิธีขอลาขึ้นครูบานะครับ หลังจากนั้นนะครับ เวลาประมาณ 21 นาฬิกานะครับ โดยประมาณ ก็จะปล่อยให้ไปพักผ่อนตามอิริยาบถจำวัดนะครับ หลังจากที่ปล่อยไปแล้วนะครับ วันนี้ได้รับความเมตตาเจ้าภาพน้ำปานะเป็นน้ำเต้าหู้นะครับ จากพระครูวิริยะธรรมาภิรมย์ หรือหลวงพ่อนนท์ วัดเทพนรสิงห์นะครับ เป็นเจ้าภาพถวายน้ำปานะในวันนี้นะครับ ส่วนหนังสือสวดมนต์นะครับ สำหรับนิสิตคฤหัสถ์นะครับ คนละเล่มนะครับ วางอยู่บนเก้าอี้นะครับ เรามีข้อตกลงกันดังนี้นะครับ
สวัสดีครับ
หลังจากทำวัตรเสร็จนะครับ ทางพระวิปัสสนาจารย์ปล่อยเนี่ย ให้พระนิสิตทุกรูปนะครับ เก็บอาสนะ